สวัสดีพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ เจอเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เช้าวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ สงกรานต์วันที่สองนะครับ เจ้านำชัยยังไม่ได้เอาลงจากต้นนะครับ ยังอยู่ที่เดิม คอนเดิมครับ หมายเดิม เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกเสียง เล่นกัน อ๋อ มองมาพะเนียดตีแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ลูกนกที่คู่กันกับตัวเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แต่ว่ามีตัว ตัวดูแล้วน่าจะเป็นลูกนกครับ พอมองขึ้นไปแล้วไม่เห็นลายคอ โอเคเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับพี่น้องว่าจะเป็นตัวคู่กันกับตัวเมื่อวานหรือเปล่านะครับ จริงๆครับพี่น้องเป็นลูกนกครับเป็นลูกนก เป็นลูกนกน่าจะเป็นตัวที่คู่กันกับตัวเมื่อวานครับ ตัวเมื่อวานเนี่ยเอาไว้ในกรงนั้นเดี๋ยวให้เอาไปดู ไปเก็บไว้นะครับ ลูกนกเลยนะครับตัวเอ้ยไม่เอาไม่เอาแต่ตัวใหญ่ไม่เข้านะครับนู่นยังมีเสียงเรียกเสียงคูอยู่ด้านข้างนะฮะ มีนกเข้ามาเยอะเลยนะครับช่วงนี้ แต่ว่าตัวเล็กนะครับตัวเล็กนกเล็กมันก็จะขี้สงสัยอย่างนี้แหละนะครับ อ่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับถ้า ไม่เข้าท่าก็จะปล่อยนะครับ โอ้ติดน่าจะติด สักระยะหนึ่งครับเพราะเห็นเขาเงียบไปนาน ก็เลยเดินลงมาดู โอเคครับใครที่ออกต่อในช่วงสงกรานต์ยังไงก็ หมานๆแล้วกันนะครับ ดูครับเสียงยังละงมป่าอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาให้อาหารแล้วก็จะเอาขึ้นต่อครับว่าเขาจะ เก็บแต้มอะไรได้อีกเพิ่มเติมไหมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับยังนั่งทำพะเนียดให้กับพี่น้องอยู่ก็ เอาขึ้นไว้ข้างบ้านนี่แหละนะครับเพราะเอาลงมาแล้ว ถ้าเขาห่างพะเนียดนานเขาก็ เหมือนกับต้องมาซ้อมใหม่ครับต้องฝึกเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคลิปนี้ลาคุณผู้ฟังผู้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ